ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวในส่วนของเคสนะครับ ที่เอามาใส่กับ iPhone 11 นะครับ เป็นยี่ห้อ BLUE BOX นะครับ ที่มีการดีไซน์นะครับ เหมือนกับ เคส iPhone เลยนะครับ เดี๋ยวมีรูปขึ้นให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้ราคามาถูกมากก็เลยซื้อมา 2 สีนะครับ สีดำกับสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะฮะ ตัวนี้นะครับราคานะครับ มันลดจาก 490 นะครับ เหลือ 290 นะครับ ตัวนี้ ถูกมากนะครับ ตัวนี้เอามาแนะนำนะครับ เพราะว่ามันของดีราคาถูกและอยู่ในช็อปด้วยนะครับช็อปของไอ้ Apple เลยนะฮะตัวนี้นะฮะ ก็ตัวนะฮะเอาใกล้ๆดูนะฮะ ผิวมันจะออกหนืดๆหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วย save นะครับ ส่วนของ iPhone ด้วยนะฮะ ตัวนี้นะฮะช่วย save นะครับของ iPhone นะครับที่ได้มาใหม่นะฮะ iPhone 11 นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นสียอดนิยม <laughs> นะครับ เดี๋ยวค่อยพูดถึง iPhone นะครับ เรามาดูเคสก่อนนะฮะตัวนี้ ยางจะนิ่มมากเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ยางนิ่มนะครับ แล้วข้างในก็จะเป็นในส่วนของ ตัวคล้ายๆกับขนนะฮะ คล้ายๆกับขนนะครับเขาเรียกว่าไฟเบอร์นะฮะตัวนี้ ไฟเบอร์นะครับ อันนี้ก็ลูกชายได้ซื้อมานะครับ ก็ได้ดูในส่วนของรีวิวในยี่ห้อนี้มาแล้วมันดีก็เลยเอามาแนะนำนะครับ เป็นการ save เงินนะครับ ในส่วนของเคส UAG นะครับที่ ราคาอยู่ พันกว่าบาทหรือ 900 กว่าบาทเนี่ยฮะก็ตัวนี้ก็ save ได้เยอะนะครับ ในส่วนของเริ่มต้นนะครับที่จะซื้อนะฮะในส่วนของ เคสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า สีนะครับที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว เรามาแกะกันเลย unbox กันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ในส่วนนี้นะครับก็สามารถที่จะ แกะง่ายไม่ยากนะครับ เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดึง ออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยววางกล่องก่อนนะครับ นี่ฮะสีนะฮะเทียบกันนะครับ ระหว่างสีน้ำเงินกับสีดำนะครับ ก็สัญลักษณ์ สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะฮะเหมือนรูปตัว B อ่ะ นะครับ BLUE BOX นะฮะ นะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะครับ แต่ว่าลูกชายใช้แล้วโอเคเลยนะดูขนนะฮะนิ่มๆนิ่มๆก็ save นะครับ save ในส่วนของ body นะฮะ body นะครับ แล้วก็ในส่วนของ หน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็ บางคนถามว่า เอ๊ะแล้วมันสูงกว่ากล้องไหมนะฮะนี่ฮะดูฮะมันสูงกว่ากล้องนะ save ด้วยนะครับ เราไม่ต้องติดฟิล์มเพื่อให้เวลานั้นมันเกิดริ้วรอยนะครับระวางนะฮะระหว่างบนกล่องอ่ะเดี๋ยวนะ นะครับ วางแล้วนะครับ ก็ จอนะฮะจอของกล้องเนี่ยไม่โดนพื้นนะฮะก็โอเคเลย นะครับ ก็ปลอดภัยราคาถูกนะครับ ก็เลยมาแนะนำนะฮะ ครับ แต่ว่า อย่างว่านะฮะมันไม่ได้เป็นจอเป็นเคสใสนะครับ ก็ จะเห็นแค่รูป หน้าจอนะฮะในส่วนของกล้องนะฮะ ตัวนี้นะครับโผล่มาแค่นี้ว่าเราเอ๊ะสีอะไรเงี้ยนะฮะ นะครับตัวนี้ก็เป็น iPhone 11 ธรรมดานะครับที่นะฮะโอ้แกะยากเหมือนกัน <laughs> ที่เป็นสีพิเศษนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มานะครับเป็นiPhone 11 รุ่น 128 จิกนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 27,900 บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะก็แพงนะฮะแพง รอ iPhone 12 ดีกว่านะครับ อันนี้คือเอามารีวิวเคสให้ดูนะครับนะอันนี้ก็เป็นสีออกสีเขียวๆฟ้าๆนะครับ สี ที่ราคาแพง <laughs> ตัวเนี้ยเป็นสีที่ราคาแพงเหมือนกันนะฮะครับครับแนะนำการใส่นะครับในส่วนของใส่เคสนะครับ เพราะว่าตัวนี้ จะมีวิธีการใส่อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ใส่จากด้านบนนะฮะ นี่ฮะ ใส่เข้าจากด้านบนนะครับ แล้วก็ใส่จากด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับตัวนี้นะ ครับวิธีการใส่นะครับ ใส่จากด้านบนวิธีการถอดนะครับ ตัวนี้จะนุ่มนะฮะตัวนี้จะแข็ง นี่จะแข็งเลยนะนี่นุ่ม ซึ่งการนุ่มเนี้ยเป็นการถอดนะฮะถอดจากด้านล่างนะครับ ตัวนี้ดันตัวนี้นิดเดียว ดันนิดเดียวนะครับ นี่แล้วก็ถอดออกมาได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับ เป็นวิธีการใส่นะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของสีนะฮะ สีก็จะมีอยู่3สีนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีสี สีออกน้ำเงินนะฮะ นี่สีออกน้ำเงินตัวนี้นะครับนี่ ฟ้าบนะครับ สีอะไรอีกสีชมพูนะฮะแต่ว่าในภาพในวิดีโออาจจะไม่ชัดนะสีชมพู สีดำนะครับ สีดำนะครับ สีชมพูก็ไม่ใช่แนวของเรานะฮะเราก็เลย เอาเฉพาะสีน้ำเงินกับสีดำมานะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ครับก็แนะนำวิธีการใส่นะแล้วก็สีนะครับ ครับผมใครที่ใช้ iPhone 11 ก็แนะนำนะครับ ก็ลองไปดูในช็อปดูนะครับ ตอนนี้ก็ลดราคานะครับ เหลือ 290 บาทนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่หาเคสนะครับ ดีๆนะครับ ย้ำว่าดีๆ ราคาถูกนะครับ ก็ลองมาหาซื้อกันได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ